ครับ อ่าวันนี้วันที่อ่า เท่าไหร่วะโยเวลาเก้าโมงเฮ้ยโยแท็กซี่ เองไม่ต้องไปชนตูดเขาด้วย
อ้าว
ไป ก็ยังมีรถเนี่ยเห็นโยไอ้รถทัวร์พี่ไม่พี่จะว่าพี่จะไม่ชวนมองนะเนี่ย รถรถบัสแม่งจอดเต็มเลยโย
อืม
ทุก เขาเรียกว่าอะไรวะทุกเอเจนซี่เลยเรียกว่าเอเจนซี่แล้วกัน
ว่างกัน
เออ
เจ๊งไหมเนี่ย
มันไม่เจ๊งหรอกทุนมันหนา วันนี้พาโยมาขับรถนะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่เอาไว้สั่งลา <laughs> งานนี้เหลือไอ้ตุนคนเดียว <laughs> ค่อยๆไปโยเออ ไอโยแม่งไม่มีดังเลยเนี่ยพอมองจากด้านข้างหายหมดเลย <laughs> ค่อยๆไปโยอ่าทางโค้ง เขาให้ป้ายเขาให้แค่สามสิบเองล่อไปต้องสี่สิบ
เขาบอกก่อนโค้งไม่เหรอสามสิบนี่คันเนี้ยหกสิบ
ไม่ยุ่งกับเขา <laughs> เขาขับเป็น เขาขับเป็น เออค่อยๆไป เดี๋ยวทำป้ายมาติดตูดด้วยเขาหน้า